สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ด แนวทางการหาเลขดับ คัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นเลขดับหลักร้อยสูตรที่ 9 นะครับผมเป็นเลขดับหลักร้อยสูตรที่ 9 นะครับแนวทางย้อนหลัง 10 งวดผมจะทำให้ดูนะครับ สูตรในการคำนวณก็ใช้ 10 ครั้งที่ 3 นะครับผมใช้หลัก 10 ครั้งที่ 3 นะครับผมมาเริ่มกันเลยเนาะวันที่1ธันวานะครับผม นะครับได้เลข 4 เป็นเลขดับนะครับผมออก 994 หลักร้อยเป็นเลข 9 เลขดับเป็นเลข 4 4 ดับ 4 ไม่มานะครับวันที่ 16ธันวานะครับผม 7 ได้เลข 7 เป็นเลขดับออก307 หลักร้อยเป็นเลข 3 เลขดับเป็นเลข 7 7 ดับ 7 ไม่มานะครับ30ธันวานะครับผม2ได้เลข 2 เป็นเลขดับ6 2 8 หลักร้อยเป็นเลข 6 เลขดับเป็นเลข 2 2 ดับ 2 ไม่มา 17 มกราครับ0ได้เลข 0 เป็นเลขดับ6 3 9 5 หลักร้อยเป็นเลข 3 เลขดับเป็นเลข 0 0 ดับ 0 ไม่มานะครับผมวันที่ 1 กุมภา6ได้เลข 6 เป็นเลขดับ6 3 0 7 หลักร้อยเป็นเลข 3 เลขดับเป็นเลข 6 6 ดับ 6 ไม่มานะครับผมวันที่ 16 กุมภา4ได้เลข 4 เป็นเลขดับ6 6 0 3 หลักร้อยเป็นเลข 6 เลขดับเป็นเลข 4 4 ดับ 4 ไม่มา 1 มีนา 1 ได้เลข 1 เป็นเลขดับ6 5 3 8 หลักร้อยเป็นเลข 5 เลขดับเป็นเลข 1 1 ดับ 1 ไม่มานะครับผมและก็วันที่ 16 มีนา 3 ได้เลข 3 เป็นเลขดับ6 4 2 2 หลักร้อยเป็นเลข 4 เลขดับเป็นเลข 3 3 ดับ 3 ไม่มานะครับผม วันที่ 1 เมษายน 9 ได้เลข 9 เป็นเลขดับ6 2 7 0 หลักร้อยเป็นเลข 2 เลขดับเป็นเลข 9 9 ดับ 9 ไม่มา วันที่ 16 เมษายน 9 ได้เลข 9 เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้ สวัสดีครับ